มาดีนะคะนอนมาดีใช้ได้อู้หู combo นี้หกร้อยแปดสิบมาก่อนจวดๆจ้ะพี่น้องแล้วโอ้โหไม่ชาร์จกันมั้งเลยเว้ยเฮ้ยอู้ combo นี้ทุกคนพันเก้ายี่สิบแล้ว combo นี้จัดมาต่อใจร้อยสี่สิบแล้วจังหวะนี้คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเพื่อความบันเทิงอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำและไม่ควรรับชมนะคะ กับน้องมะเหมี่ยวนะทุกคนนะในเกม Y Bounty Showdown ไม่ใช่ Y Benito ทุกคนโอ้โหเปิดมาซเวอร์วังอลังการวันนี้นะพกทุนมา หนึ่งพันห้าร้อยสี่ อุ้ยไม่ใช่สี่สิบนี่คือ bet งงอะไรก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้จะได้เท่าไหร่ขออนุญาต auto นะสักสามสิบรอบนะมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเพื่อนๆนะมาดูกันว่าวันนี้นะจะได้กำไรจากเกมนี้หรือเปล่าอู้มาดีนะมาดีนะคะนอนมาดีใช้ได้อู้ combo นี้หกร้อยแปดสิบมาก่อนจวดๆจ้ะพี่น้องมาก่อนจวดๆจ้ะพี่น้องโอ้โห combo ไปยาวๆนะ combo ไปยับยับดอกแรกก็ได้มาเลยจ้าทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทโอ้ my god เออมาดีมาดีจังหวะนี้มาดูต่อนะสำหรับเกมนี้นะคะทุกคนก็คือมันไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาหน้าหลุดอีกแล้วเพื่อนๆค่ะขออภัยด้วยนะทุกคนนะแบตหมดอีกแล้วโอ้โหไม่ชาร์จกันมั้งเลยเว้ยเฮ้ยอู้ combo นี้ทุกคนพันเก้ายี่สิบแล้ว combo นี้จัดมาต่อใจร้อยสี่สิบแล้วจังหวะนี้โอ้ยแตกมาโคตรระเบิดเลยแม่จ๋าแตกมาโคตรระเบิดนะคะจังหวะนี้นะล้อตาล้อใจมาสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองอู้ทุกคนนี่ขนาด scatter ยังไม่เข้านะนี่เราเล่น bet เดียวเพื่อนๆค่ะเล่น bet เดียวเลยนะทุกคนนะมาดูกันว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่านั้นนะคะอ่ะสามสิบหมุนเนี่ยแหละพอสามสิบหมุนนี่พอเลยนะทุกคนจอดอุ้ย scatter มา ขออนุญาตหยุดเลยนะทุกคนนำแล้วก็ไปลุยกันโลดกระ bet สี่สิบบาทนะว่าแตกเท่าไหร่กันเชียวมาจัดมาแม่ของงามๆขอหนักๆหน่วงๆเน้นๆนะคะทุกคนขอหนักๆหน่วงๆเน้นๆเออจังหวะนี้นะคะวายมาสวยทุกคน combo นี้มาต่อมีไหมเคเดลสองอุ้ยเคเดลสองไม่มาเพื่อนๆเสียดายมากเกมนี้นะเก็บตัวคูณแต่คูณสองคูณสี่เริ่มต้นตัวคูณไปเรื่อยๆนะทุกครั้งที่ไหลนะเพื่อนๆนะคูณทีละหนึ่งนะทุกคนนะไปจะโอ๊ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยจังหวะนี้ทุกคนวายมาเต็มคาราเบลเก็บเวลไปสามร้อยสามสิบหกแล้วจังหวะนี้มาต่อสวยงามไม่ไหวแล้ว combo นี่จะไปอีกสามร้อยจ้ะอู้เครอบนี้มานะคะสมดังใจปรารถนาแล้ว combo นี่ต่อมาละอู้หูตัวนี้พันหกแม่จ้า combo นี่จะต่ออู้ให้สวยแบบนี้แม่จ๋าให้สวยแบบนี้นะคะ combo พี่จ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าเรียกมาทั้งครอบครัว สี่พันสามร้อยหก บาทโอ้โหกับวายมิเนโตนะคะวันนี้มาดีมากๆเออจัดไปต่อวันนี้ว่ายังไงเอาและอีกสองโมงสุดท้ายอู้หู combo มาดีทุกคนละวายเต็มคาราเบลอีกแล้วเจ็ดร้อยเก้าสิบสองอู้ยไอตัวนี้ตัวแพงนะเพื่อนๆนะ combo มาต่อเนื่องเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทโอ้อู้เกือบเกือบหมื่นนะห้าพันสี่ทุกคน bet สี่สิบครึ่งหมื่นไปแล้วแม่เจ้าครึ่งหมื่นไปแล้วแม่เจ้าอู้ combo มาดี combo มาเด็ดบอกเลยว่าเผ็ดจัดเลยจ้ะแม่ สิบสองหมุนได้มาทั้งหมดทั้งสิ้น ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก บาท โอ้ bet สี่สิบนะคะที่เล่นกันอยู่นะเพื่อนๆนะ บอกได้เลยว่าสุดปังจริงๆแม่ มาต่อหรือเปล่ามาดูกันอู้มาปูเข้า scatter ปั๊บเลยนะ แล้วก็สิบไหลต่อไปงามๆ scatter ลงอีกไหม โอ้โห combo นี้ยาวๆ scatter ต้องลงรอบสอง scatter ต้องลงสิบมาสวยทุกคนล้างไปขนาดนี้ scatter ไปไหนหมด โอ้ยพันหกทุกคนล้างไปทั้งแถวแล้ว scatter ไม่มาสักตัวโอ้ยเนี่ยแหละค่ะทุกคนเขาบอกว่ามันกำลังแตกมันเป็นแบบนี้นี่เองอู้จังหวะนี้ได้มาสวยๆงามๆ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ใครที่สนใจอยากเล่นนะคะตามน้องมะเหมี่ยวเนี่ยสามารถนะทุกคนนะ กดลิงก์ที่อยู่ที่ปักหมุดได้เลยเพื่อนๆค่ะ เล่นเว็บเดียวกันแตกเหมือนกันเด้อจะเด้อแล้ว combo นี้มาต่อยิงจังหวะนี้นะคะนาทีทองเลยแม่แม่โอ้โหห้าร้อยสิบโอ้แล้ว combo นี้จะต่อสู้คนสิบล้างไปทั้งหมดโอ้โหเจ็ดร้อยสามสิบ เค มาไหมสวยทุกคนล้างไปหนึ่งพันสี่สิบโอ้ทุกคนมาคนเอาหมื่นห้าแล้วแม่ไม่มีพักเลยแม่ไม่มีพักเลย combo นี้นะคะทุกคนสองพันแปดร้อยแปดสิบสี่บาท เออ เอาดิเอาดิมาดิสิบหกหมุนเราจะเล่นแค่สามสิบหมุนนี้แหละทุกคน แต่ก็แตกไม่แตกก็ไม่แตกนะ แต่จังหวะนี้มันแตกแล้วไงเออแต่มันจะแตกต่อหรือว่ามันจะหมดด่ะมีอยู่แค่นี้นะทุกคนนะโอ้ยเนี่ยแหละทุกคนสามสิบหมุนเท่านั้นรู้เรื่องกระเบื้องแตกไปเลยนะคะ bet มาก bet น้อยเล่นได้นะคะ bet เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งบาทเลยเพื่อนจะเอา combo นี้จัดไปแล้วว่ายังไงอุ้ยไม่มาต่อเพื่อนเสียดายมากแม่อู้แปดหมุนสุดท้ายแล้ว มีอะไรลงมาไหมมีอะไรลงมาไหมเอาเลยอีกเจ็ดหมุนแล้วจ้ะแม่ว่ายังไงห้าหมุนสุดท้ายโอ้โหไม่แตกจริงเหรอไม่แตกจริงเหรอ combo นี้โอ้โหสามร้อยสิบสองบาทแล้ว combo นี้จะต่อมาเต็ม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 แล้วเอามาไงโอ้โหบานซี่เอามาดิโอ้โหสวยๆแม่แม่สวยๆไปเลยจ้าโอ้โห combo นี้นะฮะอย่างโหด combo นี้อย่างโหดส่งมาเจ็ดร้อยแปดสิบสี่โอ้โหอีกห้าหมุนนี้ไม่แตกแน่เลยตัวว่าไม่แตกแน่เลย ทุกคนคือแบบมันเต็มมันเต็มหมดเลยนะมันมาแบบดีมากเพื่อนๆสองหมุนสุดท้ายขอหน่อยคิวมาแถวแรกสวยทุกคนแล้วตอนนี้เอมาเต็มๆ สองพันห้าร้อย โอ้โหโคตรงามเพื่อนๆโคตรงามทุนหลักพันนะทุกคนนะตอนนี้ล่อไปสองหมื่นกว่าแล้วแม่เออมาดีไม่ไหว สามพันเก้าสิบ บาทอีกแล้วจ้ะโอ้โหบวกมาจุกๆบวกมาเน้นๆบวกมาแบบเต็มๆก็ต้องบอกเลยว่าเว็บนี้นะทุกคนแท็กซี่หนึ่งหกแปดหรือว่าจะ add ที่โมจิก็ได้ทุกคนก็คือมันก็เครือเดียวกันนั่นแหละนะทุกคนนะแล้วมันแตกเหมือนกันไงประเด็นที่บอกว่ามันเหมือนกันนะคือมันแตกเหมือนกันนะเข้าอย่างไหนนะแตกอย่างนั้นเลยนะคะทุกคนอันนี้พิสูจน์มาแล้วแม่พิสูจน์มาแล้วทุกคน สามพันหกสิบแปด บาทโอ้โหเลยอีกหนึ่งหมุนไม่ไม่กดแล้วทุกคน <laughs> ให้มันแตกเท่านี้ทุกคนโอ้ยวันนี้กำไรแล้วชื่นใจนะขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปนะวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย